สวัสดียามเย็นค่ะ รอแดดไม่บดนะคะ ก็เลยถ่ายเลยดีกว่านะ วันนี้มีอาโวคาโดนะคะมาโชว์ นี่เลยเห็นไหม ไอ้สีแดงกับสีเหลืองเนี่ย มันอันตัวนี้มันจะออกแดงๆม่วงๆนะ คือพันธุ์เดียวกันนะคะ คือพันธุ์เดียวกัน Red Golden Sweet นะคะ ก็คือสีทองแล้วก็สีแดง คือตอนผลมันยังไม่แก่มันเป็นสีแบบนี้นะคะ พอเริ่มแก่เราก็จะดูได้มันจะมีแต้มๆ เห็นไหมคะ แต้มสีแดงๆ นี่นะ แสดงว่ามันเริ่มแก่แล้วเราก็เก็บมานะคะ พอเก็บมาบ่มปุ๊บ นี่เลยก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ จับตั้งขึ้นให้ดูก่อน สวยนะคะ สีสวยนะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะสุกไปมากนิดนึง เนี่ยเห็นไหม แก่มากเลยนะ มันก็เลยแบบว่า อาจจะมีแบบรอยช้ำๆ ฝั่งนี้มันจะช้ำนะ เดี๋ยวเปิ้ลผ่าฝั่งนี้ให้เห็น มันหลายวันแล้วเนาะคุณเอ <laughs> วันนี้คุณเอมาด้วยนะคะ คุณเอบอกว่าเขินน่ะ ไม่กล้าออกกล้องนะคะ นี่นะ เดี๋ยวผ่าสวยๆเลย จะได้เห็นด้วยกันนะคะ คือเปิ้ลอยากเห็นเนื้อมากๆ ไปหาคุณเอที่พิษณุโลกเมื่อปลายปีเนาะ ใช่ไหมคะ ปลายปี นั่นแหละ อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นเดี๋ยวอย่าพึ่ง สีอะไร สีอะไรข้างใน <laughs> ทำแบบคอนเทนต์เหมือนเน็ตไอดอลไง เอาสีอะไรทายมา ใช่ไหมนี่เลย โอ้ ได้ไหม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  โอ้โห อันนี้เม็ดร่อนเลยเนาะ แบบแก่มากๆเลยนะ
ฝั่งนู้นมันเสียเลยดำไปแล้ว
อันนี้คือมันช้ำแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากให้เห็นนะว่า
เอาเม็ดออก
ว่ามันเป็นเนื้อประมาณยังไงนะคะ เพราะว่าทุกคนรอดูเนื้อมันกัน ทุกคนรอดูกันอย่างมากๆ อันนี้เราไปเพาะ <laughs> เราไม่ขายเพาะเม็ดเนาะ เราขายแต่สายพันธุ์ดี
เพาะมามันจะเป็นใบเผือก ตาย อืม
มันก็น่าจะเป็นประมาณอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าดูลักษณะลูกเขา
อืม ใบมันจะด่างใบมันจะเผือก
อันนี้เดี๋ยวเอาเปิ้ลขออนุญาตเอาไอ้นี่ออกก่อนนะคะ เขาเรียกว่าไอ้ตรงหุ้มเม็ดมันอะ ตรงหุ้มเม็ดมันจะได้มองเห็นแบบข้างในสวยๆเนาะ ช้านิดนึง อย่าเพิ่งใจร้อนนะ คนลุ้นก็ลุ้นอยากเห็นสีอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีเราจะต้อง แคปรูปไว้ใช้ด้วยไงคะ ก็เลย นิดนึงนะ นี่นะ โอ้โห ดูดิ สวยเนาะ
เนื้อมันเหลือง
สวยมาก นี่คือที่ได้กินน่ะ กินจากต่างประเทศเนาะ อันนี้เรานำเข้ามาจากที่ไหนนะคะ
สายพันธุ์มาจากอินโด
อินโดนีเซีย มีของดีๆทั้งนั้นนะคะ อินโดนีเซียนะ มา เดี๋ยวลองชิมเลยไหม แต่จริงๆ อันนี้มันกินได้อยู่นะ
นี่ลอกง่ายลอกเปลือกนิดนึง
เดี๋ยวลองดูนะคะ เจ้าของสายพันธุ์เขาบอกว่าให้ลอกเปลือก
เปลือกมันลอกง่าย
<laughs> ลองดูนะคะ อึ๊บเอาแค่นี้พอเหมือนปอกกล้วยเนาะปอกกล้วยเนาะ
เหมือนปอกกล้วย
มันก็ติดนิดๆติดนิดๆแต่ว่าก็พอได้อยู่
ว่ามันกินได้สีม่วงๆเนี่ย
โอ้ยสวยอ่ะ เหมือนมันจะงอมมากไปหน่อยคุณเอ๋มันก็เลยแบบว่าอันนี้นิดนึง
ถ้าจริงๆถ้าไม่สุกเต็มที่ขนาดเนี้ยมันจะไม่ติดสีแดงสีแดงคือมันงอมแล้ว
มันลอกเปลือกได้ อ๋อโอ้
ก็คือปกติมันจะลอกง่าย
ค่ะ มาคุณเอ๋ก็มาออกกล้องด้านนี้ก็ได้นะคะคุณเอ๋บอกว่า อายอ่ะ <laughs> นี่นะ คือว่าเราคบกันมานานมากแล้วค่ะกับคุณเอ๋ก็ ตั้งแต่โฟกัสคลอดนะคะตอนนี้โฟกัสอายุ6 ขวบแล้วนะคะ คบกันมา6 ปีแล้วแล้วเราก็ขายไม้ร่วมกันนะคะ ใครอยากเห็นคุณเอ๋ก็เข้าไปย้อนดูวิดีโอหลังๆที่เปิ้ลไปถ่ายพิษณุโลกนะคะย้อนไปดูได้เลย Secret Farm บอกชื่อไว้นิดนึง Secret Farm หรือว่าเฟซส่วนตัวก็ เฉลิมพลเฉลิม <laughs> มาลาคำ <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่ชื่อเฟซอะไร
ผมอะไร
เฉลิมชัย
เดี๋ยวค่อย
<laughs> โหบางนะคะแต่ ทักไปที่เพจดีกว่าเนาะ
อืม
Secret Farm ดีกว่านะคะ นี่นะสวยอยู่นะคือไอ้ตรงข้างในมันเป็นรอยดำๆเพราะว่ามันเม็ดมันนะคะช่วงห่อเม็ดมัน คุณเอกก็บอกว่าอยากกินด้วยอ่ะ
ไม่
เราแบ่งกันชิมเพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่ลูกใช่ไหมคะคุณเอ๋
ใช่ปีนี้ยังติดน้อย
ปีนี้มันติดน้อย
เพราะเป็นปีแรก
อ่ะ เอาไปก่อนเลย <laughs> เฮ้ยสวยอ่ะชอบนี่นะคะสีแบบนี้นะ ได้ไหม
อืมไม่เสีย
หนึบ
อืม
คือมันงอมไปนิดนึง ลูกเนี้ย
อืม
พอดีลูกเนี้ยถ้าคือบ่มให้สุกคือถ้าเขาสุกก็คือจะเป็นสีม่วงทั้งลูกเหมือนที่เปิ้ลเอาให้ดูเมื่อกี้นะ เนี่ยค่ะจะเป็นสีออกม่วงๆแดงๆแบบนี้เลยอันนี้แสงมันไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วก็มันสุกมา2 วันแล้วเนาะ
อืมสุกมา3 วัน 2 วันแล้ว
2-3 วันแล้วอ่ะ กว่าจะมาถึงอ่ะคุณเอ๋อยู่ไกลด้วยแล้วก็ไม่ได้ว่างค่ะไม่ค่อยมีเวลามาเจอกันเท่าไหร่หรอกนี่นะ สวยมากเลยนะ ดูเนื้อข้างๆดิ เปิ้ลว่ามันก็เหมือนฟักทองตัวหนึ่ง
อืม
เนาะมันสีมันคล้ายๆฟักทองสายพันธุ์หนึ่งแต่มันนึกชื่อไม่ออกค่ะคุณเอแต่อร่อยอยู่นะ
อืม
ใช้ได้ใช้ได้ มันติดผลภายใน2ปีเนาะ2ปีก็เริ่มติดผลแล้วค่ะ แล้วก็ปลูกพื้นที่ราบก็ติดผลได้เหมือนกันนะคะ ดูแลดีๆอ่ะ2ปีอ่ะคือได้กินแน่นอนนะคะ คือจากอินโดมันก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่เนาะพื้นที่เนาะ
ไม่มันอยู่บนเกาะสายพันธุ์นี้เขาปั่ลูกอยู่ที่เกาะ
น นแหละ คือถ้าปลูกที่อินโดติดลูกได้ดีอ่ะในไทยก็ปลูกติดลูกได้แน่นอนเลยค่ะ แนะนำก็ปลูกเป็นเพื่อนๆกันเนาะสัก2ต้นอะไรแบบเนี้ย <laughs> หรือว่า
ก็นี่ไงลูกในไทย
นั่นแหละค่ะ อันนี้คือติดผลที่สวนคุณเอ๋นะคะ ติดผลที่ Secret Farm แล้วนะคะ ไหนๆก็ผ่าแล้วอันนี้ก็กินไปให้มันหมดเลย เดี๋ยวจะลงคลิปวันนี้เลยให้ไอเหมียวมันอิจฉาเรา <laughs> นะคะ อร่อย ยังรู้สึกว่ามันมีหวานนิดเดียว คือน้อยมากเลยอะสำหรับคนที่กินอะโวคาโดรุ่นเดอะพูดง่ายๆเลยรุ่นเก่าอะจะไม่ชอบกินอะโวคาโดรสหวานเนาะมันจะชอบแบบเนื้อประมาณหนึบๆแบบเนี้ย อร่อย ใช้ได้ค่ะ อันนี้คือส่วนประกอบนะ ไม่ได้นำเหนอ <laughs> อันนี้มันร่วงเนาะคุณเอ๋เนาะเราเก็บมาเทียบให้ดูเห็นสีเฉยๆค่ะว่าสีเขาเป็นประมาณอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แดงนี้เหลืองนี้ม่วงนะเขียวนะคะ คือตัวนี้กับตัวนี้มันพันธุ์เดียวกันนะ อ่ะไม่มีอะไรก็ประมาณนี้เนาะข้อมูลสายพันธุ์เนาะคุณเอ๋เนาะบอกครบไหมคะบอกครบอยู่เนาะ <laughs> อ้าว สั่งเลยสั่งเลยนะคะมีไม่เยอะรอบแรกมีแค่ไม่กี่ต้นเองนะคะ ซื้อไปปลูก ซื้อไปแบบว่าลองดูดิเปิ้ลว่าอร่อยนะเปิ้ลว่าอร่อยนะทำขายได้อยู่ค่ะ อ่ะพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ติดตามกันนะคะอยากไปทำพันธุ์ดีๆอีกแล้วนะคะ นำเหนือนะคะนำเหนือ คือชอบคือสวยมาก มาขอยกลูกนี้อีกทีนึงครัวหลุดบุ๊ <laughs> อ่ะประคองนิดนึงนะคะ นี่นะสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆหนึ่งเดียวในไทยเท่านั้นนะตอนนี้สวนแรกของประเทศไทยนะคะ นี่ ซื้อกับเปิ้ลก็ได้หรือว่าจะไปทักไปซื้อกับคุณเอก็ได้นะคะ Secret Farm บอกเพจคุณเอไว้นะคะคุณเอเป็นเพื่อนที่ดีและก็สนิทมากๆนะคะ เดอะแก๊งเราจริงๆก็มีไอเหมียวอีกคนนึงค่ะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาถ่ายคลิปด้วยกันเนาะพวกเราไม่ว่างคือว่างไม่พร้อมกันอะไรเงี้ยตัวนี้วางตรงนี้ดีกว่า นะนำเสนอแค่นี้นะคะ จองได้นะคะเดี๋ยวราคาเปิ้ลบอกในโพสต์นะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมสวัสดีค่ะ